ใครๆเขาก็อยากสวย แล้วก็เราเกิดมาชาติเดียวแล้วก็อยากสวยค่ะ
ไม่ครับ เพราะเราพอใจในสิ่งที่ตนเองมีครับ
วันนี้จะมาสัมภาษณ์ความคิดเห็นในประเด็นเรื่อง ถ้าเพื่อนๆโตขึ้นอยากศัลยกรรมให้ตัวเองดูดีขึ้นหรือไม่ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ ถ้าโตขึ้นเพื่อนๆอยากทำศัลยกรรมให้ตัวเองดูดีขึ้นหรือไม่เพราะอะไรคะ
อ๋อไม่ค่ะ เพราะว่าหนูเป็นคนที่แบบกลัวเรื่องแบบนี้มากเลยค่ะ เพราะว่าหนูเห็นบางคนนะคะไปทำศัลยกรรมมาแล้วก็ได้ไม่ตรงตามที่ตัวเองต้องการนะคะ
ส่วนตัวหนูนะคะก็อยากทำค่ะ เพราะอยากเสริมความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นค่ะ
ค่ะก็อยากทำเหมือนกันค่ะเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเอง แล้วก็ในหน้าที่การงานในอนาคตด้วยค่ะ
ค่ะก็อยากทำนะคะ เพราะใครๆเขาก็อยากสวย แล้วก็เราเกิดมาชาติเดียวแล้วก็อยากสวยค่ะ
อยากทำครับ เพราะอยาก เพิ่มความมั่นใจให้ตัวเอง อยากหล่อบ้างครับ
ไม่ครับ เพราะเราพอใจในสิ่งที่ตนเองมีครับ
ไม่ครับ เพราะว่าอาจจะเกิดความผิดพลาดทางการแพทย์ได้ครับ
ไม่ครับ เพราะอาจเกิดอุบัติเหตุภายหลังได้ครับ
อยากทำค่ะ เพราะว่าอยากเสริมความมั่นใจให้ตัวเอง แล้วก็อยากสร้างบุคลิกที่ดีให้กับตัวเองด้วยค่ะ
ไม่ค่ะ เพราะว่ากลัวเกิดการแทรกซ้อนในระหว่างการศัลยกรรมค่ะ
ไม่ค่ะ เพราะว่ากลัวการติดเชื้อค่ะ
อยากทำค่ะ เพราะว่าอยากเสริมความมั่นใจให้กับตัวเอง แล้วก็อยากมีใบหน้าที่สวยงามกว่านี้ค่ะ
ทำค่ะ เพราะว่าแบบเราเสริมความมั่นใจให้กับตัวเองนะคะ เพราะเรามีความมั่นใจแล้ว แล้วก็กล้าที่จะแสดงออกมากขึ้น
อยากทำค่ะเพื่อเพิ่มเสริมความมั่นใจให้กับตัวเองมากขึ้นค่ะ
ส่วนผมนะครับอยากทำครับ เพราะว่า จะสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองครับ แล้วก็สร้างบุคลิกภาพกับตัวเองครับ
ส่วนใดของหน้าที่อยากทำมากที่สุดคะ
อยากทำจมูกค่ะ
อยากทำทั้งหน้าเลยค่ะ
ของหนูก็อยากทำจมูกค่ะ
อยากทำส่วนตาครับผม เพราะมันรู้สึกว่าตัวเองมันตาตีบอยู่แล้วครับ
อยากทำจมูกค่ะ เพราะว่าอยากให้จมูกดูโด่งขึ้นค่ะ
อยากทำจมูกทำปากแล้วทำคางค่ะ
อยากทำตาค่ะ แล้วก็จมูกค่ะ
ส่วนที่จะทำก็คือจมูกครับ เพราะว่าจะเสริมดังให้โด่งกว่านี้ครับ
ค่ะจริงๆ ถ้าโตขึ้นแล้วนะคะ เรื่องของการศัลยกรรมเนี่ยเป็นสิทธิของตัวเองเลยค่ะ อยากทำก็ได้ไม่อยากทำก็ได้ เพราะว่าแต่ละคนอย่างที่น้องๆบอกเนี่ยมีเหตุผลที่แตกต่างกัน ไม่ได้มีอะไรถูกอะไรผิดนะคะ จะทำได้คือมันอาจจะต้องดูเรื่องของความเหมาะสมของตัวเองค่ะนะคะ เพราะว่าพวกนี้ก็ต้องใช้เงินเนาะนะคะ เรื่องของราคานะคะ เรื่องของอายุนะคะ แล้วก็ดูว่าการทำตรงนี้มันช่วยเสริมอะไรได้บ้าง เพราะว่าถ้าเกิดว่าทำแล้วเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าเรามั่นใจขึ้นนะคะ สิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งผิดนะคะต้องบอกน้องๆเลยว่าไม่ใช่สิ่งผิด แต่เราต้องทำเมื่อตอนที่อายุเราเนี่ย ตามวัยที่ควรจะทำได้รวมถึงเรามีค่าใช้จ่ายในการที่ทำได้ไม่ใช่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมานะคะถ้าทำแล้วมั่นใจขึ้นทำได้เลยค่ะหรือบางครั้งเนี่ยทำแล้วเนี่ยอาจจะทำให้เรื่องของ การจัดการบางอย่างจะดีขึ้นยกตัวอย่างเช่นบางทีการสบฟันอาจจะดีขึ้นนะคะทำให้บางคนสบายใจโงเ่เฮงดีขึ้นอะไรก็ว่าไปค่ะสิ่งที่ไม่แนะนำเลยค่ะก็คือการที่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาทำนะคะหรือทำตอนที่อายุน้อยจนเกินไปหรือว่ากลายเป็นเรื่องของการเสพติดการทำทำแล้วแก้ทำแล้วแก้ทำแล้วแก้ยังไงดูแล้วตัวเองก็ไม่โอเคสักทีอันนี้ไม่โอเคแต่ถ้าเกิดว่าทำแล้วตามความเหมาะสมของตัวเองค่ะเมื่ออายุพร้อมเงินพร้อมทำแล้วตัวเองมั่นใจขึ้นสบายใจขึ้นทำได้ค่ะ
และนี่ก็คือประเด็นที่ดิฉันนำมาฝากในวันนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นนี้ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ